ถือปลาปะ
มีตัวน้อย
ไหนไม่มีเลย
นี่ปะ
โอ้
เอา ก่อน
ตัวนิดเดียวสองตัว มีสองตัวเลย
ปล่อย
พูดนะมุมต้นไม้ มันจะมีปลา
เอา ขนาดมันเล็กไป
ต้องใหญ่กว่านี้เนาะ
ตอนแรกคิดว่าโอ้ เอาอยู่
ซื้อใหม่ดิ โอ้มีป่ะ
ไม่มีหรอกเนี่ย
กินเหี่ยว <laughs> ปลาไม่มี
ปกติมันลอยมันแผ่เลย
นะ วันนี้ทำไมไม่มี
ไม่มันต้องรอน้ำดันพูดหัวมุมยิบๆ
ไปหัวมุมเลยปะ มันหากินง่ายเกินไปหรือเปล่า หากินง่ายเกินไปหรือเปล่า มันเลยไม่มีปลา
โอ้เยอะปกติมันเยอะแยะ
นี่นะ กระโดดกระโดด มีอยู่ตัวหนึ่ง <laughs>
เด็กไหน
หลอกแท้ โอ้รถมา
เอานี่ออก
บ้านเราพี่ด้วย บ้านเราพี่ด้วย พี่ด้วยพี่ด้วย ดูผลงาน ปลาเขาไปหนีหมดแล้วเนี่ย เข้าไปตรงนี้หมดแล้ว โอ้โห ดอกเด็กดอกเด็กเลย โอ้ไม่มีเลยตอนนี้ <laughs>
อืม ไซส์ใช้ได้
ถ้ารุ่นนี้พอจะกิน
ไม่มันมีไซส์ปกติมันจะมีไซส์มันไปหลบตรงไหนไม่รู้
ไม่ต้องไปข้างในดีกว่า ตรงนี้นะ หากินง่าย
รถมา
รถมา พอได้อยู่นี่ น่า รถแม่แต่รถ มือ ไม่เห็นมีเลย โอ้ เขย่าหน่อย เขย่าหน่อยไม่หน่อย เขย่าให้มันนี่เลย
ตัวใหญ่
นะเอาออกจากนี่ ตรงรุ่นนี้พอดีนะ
เนี่ยรุ่นนี้กำลังยาก
เต๊ะเต๊ะเต๊ะ
เนี่ยรุ่นนี้กำลังดี
รุ่นนี้พอดีนะ
มันรุ่นพวกนั้นมันเล็กไป
ปลาตะเพียนนี่
ไม่ นี่แหละ เนี่ยรุ่นนี้สวยเลยห้าตัววันนี้
สวยยัง
ออกได้เลยห้า
ตัวรถมา <laughs> รุ่นนี้ยังพอเจ้าหน่อยนะ
ก็ผมหวานผมเอาแต่
ครับ
คัดเอาแต่ไซส์เนี่ย
เนี่ยรุ่นนี้ยังพอทน
นี่กำลัง
<laughs> พอได้อยู่ ถ้าเป็นรุ่นนี้พอได้อยู่
โอเคใช่ไหม
โอเค
ต้น
มาอีกแล้วรถ
รถอย่างนี้นะไม่ต้องเอานั่นตามนะ
รถชนตูดแล้วเนี่ย หลบก่อน หาปลา แบบไม่โดนน้ำ
คุณเอาน้ำใส่ไหม ใส่ให้มันหน่อยไหม
ใช่ ที่ไหนน้ำ
ฮะ
ก็มาดิ
คุณเอามานี่
พอ
หนึ่งแจ๋ว
ได้ประมาณ โอ้เหล็กรุ่นนี้ก็พอดู พอได้